สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
ยศวิน รัตนโชติ วันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง กิจกรรมลงแขกดำนา ประจำปีการศึกษา 2568 เป็นความสามารถในการนำเอากระบวนการต่างๆ สุจริต การบริหารเวลาอย่างชาญฉลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำเกษตร ถือเป็นอาชีพที่มีความสำคัญในการดำรงชีวิต ซึ่งท้องถิ่นของเรามีอาชีพเกษตรกร
เอาในดาวแดนดวง จั่วบ่ตาสิลวงพวงทิพย์นิรพาน จิตต่างต่างตั้งประกอบแม่นแนงโดยดอมโนการสรรสาพสิ่งอันมีเพียงพอในจิตตาโลการ ดอมเดียวดังด้วย จังอันว่าขวัญสถิตทันวันสถานเนาอยู่แนบเนืองหงเฮืองลิงสิริสันมโนคานีนั้น จังพิพาทเพลิดเพลิว ว่าเหตุอันควรมวลอ่อนน้อยจังจรไกลเหินห่างไปในโลกาทั้งเมตสวงฟ้ากำบอนจงไปในเขตห่วงเดียรดาษหลวงพวงคณา
กติกาค่ะ แป๊บนึงนะคะกติกาคนที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ค่ะตรงคุณครูสุมามานผู้เข้าแข่งขันพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยว เดี๋ยวกับหัวใจสีว่ายน้ำเดี๋ยวอย่าเฝ้าโอ้ฉันกับขนลุกฉันหัวใจสีว่ายน้ำ อันนายเสือม่วงเจ้าเป็นยังนี่ สามแถวนะคะ แล้วไม่ใช่ว่าทีๆนะคะเอาไม่เพิ่งห้ามโกงไม่เอาเราจะไม่โกงก็คือว่าเราจะไม่ห่างประมาณคืบหนึ่งหรือไง
ตัวอย่างค่ะ
ตัวอย่างหันหลังไปหาคุณหนุ่ยค่ะข้างๆ
ฝั่งทางนี้นะคะสับวางได้ค่ะ
สับบาง
สับวางได้
สว่างก็จะยากไปอีกได้ไหม
ให้มันเป็นสามอ่ะ
เอาไงก็เอากันสู้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วกรี๊ดค่ะ เข้าที่ ระวัง ไปค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ตอนนี้ครูนกเอี้ยงนะคะ ครูนกเอี้ยงแซงไปแล้วเอ๊ะเอ๊ะ เอา และคุณครูทอยไปเปิดเพลงลำโพงนู้นหน่อยค่ะครูทอยไปไหนแล้ว ปิงตัวองค์หญิงเจอปิงป่าพี่ล้อเล่นองค์หญิงไม่มี น้องน้ำน้องน้ำครูนกเอี้ยงจะแซงได้ไหมครูนกเอี้ยงครูนกเอี้ยงตอนนี้ก้าครูนกเอี้ยงล้มแล้วก้าครูหน่อยครูหน่อย ไป ไประหว่างครูกับนักเรียนครูหน่อยอะไร อุลีสู้สู้ อีกนิดนึง เมื่อคุณปลูกแล้วมาดูผลลัพธ์ของตัวเองด้วยนะคะอีก 2-3 เดือนค่ะ
น้องเอี้ยงพอน้องเอี้ยงพอแปะมือเลยน้องเอี้ยงแปะเลย คนแรกไปต่อเลยค่ะ
ถ้วยรางวัลนั้นคงไม่ไกล
นับไปแล้ว ไปแล้วคุณครูวินะคะครูวินำไปแล้วค่ะ เป้าหมายของเราต้องไปด้วยกันค่ะ ระหว่างครูกับนักเรียนนะคะวันนี้ เอาเลยค่ะเอาคนหน่อยลงตรงเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เริ่มมีการเลือกกันแล้วนะคะ คุณไลน์แมนคะเช็คเลยค่ะ ผ่านไป3 นาที
โอเค คนที่ได้ที่หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ นะคะวันนี้ครูกับนักเรียน
เขาแกล้งกันได้ไหม
ผลการตัดสินอยู่ไหนคะ
เอามาเรียวเด้อ
แล้วก็ถ่ายภาพเก็บบันทึกความทรงจำนะคะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีพิเศษ ใช่ค่ะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์4ครับ4/12ทุกคนประจำจุดค่ะในไลน์ที่ครูส่งให้นะคะ ตอนนี้ใครยังไม่ขาจุ่ม ขอเชิญคณะครูถ่ายรูปร่วมกันค่ะ คณะดำนาถ่ายรูปไหมคะแชะแชะ เอา4/5ไปไหนคะ อ๋อ นับ1 ถึง 10ทุกคนประจำที่ทุ่งนา เอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปสิชิวๆเซลฟี่ ไม่เปียกหรอก นับ1 ถึง 10 1 2 3 4ทุกคนไปเลยที่ทุ่งนา เอา4/5ตรงไหน 4/5กับ4/12แบ่งกันคนละครึ่งค่ะ เอาเดิน คุณท่านหัวหน้ากลุ่มสาระ ท่านหัวหน้าอนุวันท่านหัว เอาตามเลขที่ 1อยู่ตรงนี้ตรงไหนคะ เลขที่1 2 3
จับหาคนออกมา ต้องบีบ่ 3 4 ต้น จับหาคน จับหา
เอา
มันก็หน่อย เอ้าปักได้แล้ว อันนั้นโอเคแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ทำไปทำไป โอเคแล้วครับ
ปฏิคมจาก คุณครูสนิทพงศ์ประกานะคะหัวหน้าจ่องและคณะ ขอบคุณเด็กๆ6/9นะคะ ทีมช่วยงานคุณครู มาค่ะถ่ายรูปที่พุทธเกต